สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวงนะคะ ทั่วไปในเรื่องของการงาน การเงินความรัก สุขภาพโชคลาภโดยรวมนะคะ ให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ราศีเมษหรือลัคนาเมษประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันค่ะราศีเมษนะคะ ช่วงนี้เครียดเนาะ มีแต่เรื่องเครียดเข้ามาหรือบางคนเหนื่อยท้อกับชีวิตในช่วงตุลาคมนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะมี เหมือนกับบททดสอบใหญ่ๆเข้ามานะคะ อะไรที่มีปัญหาบางคนมากกว่าหนึ่งปัญหานะคะ เข้ามาเลยทีเดียวนะคะ บางคนปัญหาเก่ายังไม่เคลียร์ปัญหาใหม่ก็เข้ามานะคะ เป็น เป็นเดือนที่เครียดเดือนหนึ่งทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องมีสติให้มากๆนะคะ ยังไงก็ให้มันผ่านไปให้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลใจแต่อาจต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่อย่าอยู่คนเดียวนะคะ พยายามนะคะหาคนคุย พยายามหาเพื่อนที่ที่เราคุยได้หรือหาผู้ใหญ่ที่เราขอความช่วยเหลือจากเขา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือญาติที่เราไว้ใจได้นะคะ อย่าอยู่คนเดียวเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณจะเครียดนะคะ ในช่วงตุลาคมนี้ค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า โดยหลักๆเนี่ยอาจจะเครียดเรื่องการเงินนะคะ บางคนเครียดเรื่องชีวิตของตัวเองนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย ยิ่งจะแย่นะคะ ในช่วงตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ บางคนอาจจะหมดเงินตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยซ้ำนะคะ หรือช่วงเนี้ยเหมือนหามาเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่ มันหมดอะนะคะ บางคนอาจจะไม่มีเงินในในธนาคารหรือบัญชีเลยเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วดวงมันมันมันแย่จริงๆนะคะ แต่ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ คุณจะไปได้แบบสวยๆนะคะ ให้สู้ให้อดทนอีกนิดหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นเนี่ยแค่ช่วงปีนี้นะคะ ของดวงดวงราศีเมษหรือเฉพาะเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้าคุณผ่านไปได้นะทุกอย่างมันจะมีความคำว่าสำเร็จ คำว่า สมหวังรอคอยอยู่นะคะ ขอให้สู้นะคะในเดือนให้ผ่านไปในเดือนตุลาคมเนี่ยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดี เพราะบางคนเครียดหนึ่งเรื่องการเงินนะคะ ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายหนี้สินหรือการใช้ชีวิตไปต่อได้อย่างไร บางคนอาจจะ มีปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะ เลิกกันนะคะ เอ่อ อยู่เลี้ยงลูกตามลำพัง บางคนตกงานอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อะไรก็แย่ๆหมดเลยนะคะ ในช่วงนี้มันรู้สึกเหมือนกับอมองไพ่แล้วมันเหนื่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก พยายามให้มันผ่านเดือนนี้ไปนะคะ ในช่วงของหลังวันที่ สิบสาม ไปมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ต้นต้นเดือนเนี่ยถึงกลางเดือนน่ะระหว่างวันที่ สิบอืมตั้งแต่ต้นต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามเนี่ยมันจะดูแย่นะคะแล้วหลังจากวันที่สิบสามไปเนี่ยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดไปเนี่ยมันจะค่อยๆจะคลี่คลายหรือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีแสงสว่างเข้ามาให้เราให้เราแก้ไขผ่านไปได้ให้อดทนเยอะๆเนาะถ้าใครที่มีปัญหาในช่วงนี้หลายๆทางนะคะให้สู้นะคะแล้วก็ อะไรที่มันตัดตัดได้ตัดไปก่อนนะคะอะไรที่เหมือนกับว่ามันแย่เนี่ยตัดทิ้งไปเถอะค่ะนะคะอย่าอย่า อย่า อย่างเช่นถ้าอะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นทุกข์ก็อย่าอยู่ตรงนั้นนะคะให้เดินออกมาหรือเดินออกไปหรือเปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะอย่าอยู่แบบเดิมๆที่มัน มันเหมือนกับว่าทำให้เราตกต่ำหรือทำให้เราทุกข์ นะคะอย่าให้เราทุกข์ไปมากกว่านี้เลยนะคะเดินออกไปนะคะแล้วไปเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะอย่าไปเครียดนะคะดวงของคุณก็เช่นกันนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานใหม่ที่อยู่ใหม่คู่ใหม่หรือแม้กระทั่งการจบอะไรเก่าๆแล้วเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะในเดือนตุลาคมนี้ราศีเมษมีการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนอาจจะ อย่างเช่นคนที่มีคู่เนี่ยอาจจะจบจากคู่แล้วไปอยู่คนเดียวก็ได้หรือบางคนอาจจะจบจากการทำงานที่เก่าแล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่หรือแม้กระทั่งออกจากงานโดยที่ไม่มีงานใหม่ก็ยังเป็นไปได้นะคะแต่คุณมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆถ้าใครตกงานอยู่นะคะถ้าสมัครงานไว้ก็จะได้งานนะคะไม่ต้องห่วงเนาะให้เริ่มต้นใหม่นะคะแต่อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆหรือนับหนึ่งใหม่จริงๆนะคะแต่ให้สู้แล้วความสำเร็จรออยู่ในโดยไพ่สรุปเนี่ยถึงแม้คุณจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาในช่วงตุลาคมนี้แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านไปได้ถ้าคุณอดทนแล้วสู้นะคะแต่ถ้าใครที่หยุดเนี่ยชีวิตมันก็จะอยู่แค่นั้นนะคะมันจะไม่มีอะไรที่ที่คำว่าดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะมันก็จะอยู่อย่างนั้นอยู่กับปัญหาจมจมปักอยู่กับชีวิตที่เดิมๆถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไม่มีความสุขหรือทุกข์เนี่ยก็เดินออกมาเถอะค่ะนะคะเริ่มต้นใหม่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะไม่ได้แย่นะคะแต่ให้เริ่มลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆนะคะแม้กระทั่งบางครั้งอาจต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่หรือโยกย้ายไปอยู่อีกที่ใหม่ในการตัดสินใจที่จะ ทำอะไรใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเป็นอะไรที่ใหม่เอี่ยมเนี่ยมันจะดีมากนะคะ ก็ถือว่าให้กำลังใจราศีเมษแล้วกันนะคะช่วงตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่ามีคนที่มี อุปสรรคปัญหาอะไรมันจะเข้ามาในช่วงนี้ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ ช่วงชีวิตของคุณมันจะมีแต่ช่วงดีๆนะคะถ้ามีปัญหาก็แค่นิดเดียวหรือปัญหาแค่แค่เล็กน้อยนะคะถ้าถ้าจะมีเข้ามาอีกถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้นะคะในเรื่องของ การงานการเงินไปแล้วในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดนะคะก็เหมือนกับอาจจะมีคนเข้ามาแต่อาจจะต้องเหมือนกับเราอาจจะเครียดในเรื่องของการงานอยู่นะคะช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่เหมือนกับว่าถ้าไม่มีการเริ่มต้นใหม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของเราปิดกั้นตัวเองมากกว่านะคะอันนี้ก็อยู่ที่เราเนาะแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะความรักก็ยังมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้อยู่แต่อาจจะเป็นในลักษณะของเล่นๆก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่ friendly คนเจ้าชู้นะคะแต่ถ้าคุณชอบแบบคนที่คุยเก่งๆคนคารมดีๆเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะเนี้ยมีคนอย่างเงี้ยเข้ามานะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้แย่หรือไม่ได้ ไม่ได้แบบดีซะทีเดียวนะคะก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเราเราก็อยากได้คนดีๆทุกคนแหละนะคะแต่ว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้จริงจังซะทีเดียวแต่เขาอาจจะมาในลักษณะของเล่นๆก่อนอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าลองคบกันไปดูนะคะก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะลองเปิดใจแต่บางคนอาจจะต้องเหมือนกับคุณอาจจะเบื่อในเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังเนาะก็เลยช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าอยากอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนกับเหมือนจะมีการเริ่มต้นใหม่แต่คุณอาจจะไม่เปิดใจอย่างนี้ก็ได้นะคะในในเรื่องของคนที่คบหากันบ้างนะคะ แต่ในคนที่มี คู่หรือคนที่ คบหากันเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คนใดคนหนึ่งเดินออกไปเขาอาจจะเป็นตัวเขามากกว่าตัวเรานะคะอาจจะมีการจบการเลิกกันเกิดขึ้นในช่วงตุลาคมนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณเองอาจจะเป็น อาจจะเป็นคนที่เขาเขาอาจจะเป็นคนที่ เดินออกจากเราไปเองหรือตัดสินใจว่าจะ หยุดความสัมพันธ์กับเราอย่างนี้ก็ได้นะคะให้ทำใจไว้ไว้บ้างสำหรับคนที่มีคู่เนาะแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ว่าพอดูดวงแล้วมันรู้สึกหดหู่ยังไงอย่างนั้นแต่ถ้าคนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็พยายามเหมือนกับว่า ช่วงนี้ก็พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกันพยายามหากิจกรรมร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวด้วยกันหรือการทานข้าวด้วยกันหาเวลาไปให้กันบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือไม่หวานนะคะถ้าใครที่ยังไม่มีปัญหากันเนาะแต่ถ้าใครมีปัญหากันบ่อยหรือเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะมีการจบนะคะจบกันเพราะมีคนใดคนหนึ่งเดินออกไปนะคะหรือ เอ่อเปลี่ยนไปนะคะในช่วงตุลาคมนี้ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่ แต่งงานแล้วบ้างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่น่า ห่วงหรือเปลี่ยนแปลงมากสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมันมันเหมือนกับว่ามันมันอยู่ตัวแล้วอะนะคะมันเป็นมันเป็นอะไรที่เป็นผู้ใหญ่แล้วหรือเป็นลักษณะของเหมือนกับ มันเป็นช่วงที่ต่างคนต่างทำงานหรือต่างคนที่ไม่ได้มาคิดเล็กคิดน้อยแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นผู้ใหญ่แล้วบางเรื่องอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะแล้วก็ต้องปล่อยไปบ้างหรือเรื่องอะไรที่เราเราคาดหวังไว้มันมันเกินที่คู่เราจะทำให้นั่นแหละนะคะเราก็อาจจะต้องต้องปล่อยปล่อยไปบ้างนะคะเพราะอาจจะไม่ได้ดั่งใจซะทีเดียวนะคะจากคู่นะคะมันมันไม่ได้ทันใจอะนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นต้อง ต้องปล่อยวางนะคะต้องต้องอย่าหวังเยอะอะไรเงี้ยนะโดยรวมก็คนมีคู่เนี่ย โดยเฉพาะคนที่แต่งงานหรืออยู่ด้วยกันเป็นความว่าครอบครัวแล้วมีบุตรหรือไม่มีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนอยู่ตัวแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่น่าห่วงก็ยังดีอยู่นะคะยังดีอยู่แต่ว่าบางครั้งจะมีพูดประชดประชา กระทั่งกันบ้างคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็ยังรักกันอยู่นะคะไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงถึงขั้นทะเลาะรุนแรงหรือเลิกลานะคะในช่วงตุลาคมนี้ค่ะในเรื่องของโชคลาภก็ยังไม่ค่อยเด่นนะคะโชคลาภนะคะเอ่อ เอ่อถ้าใครที่ชอบเสี่ยงก็ขออย่าอย่าเยอะนะคะเพราะว่าโชคลาภยังไม่เด่นสักเดียวเหลือจะ ให้หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคก็ได้เพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเป็นดวงที่เหมือนกำลังขาลงนิดนึงอะไรเงี้ยให้แนะนำการทำบุญมากกว่านะคะทำบุญถ้ายิ่งใครมีญาติที่อายุเยอะๆที่เป็นเพศชายนะให้ทำบุญหาเนาะเอ่อเหมือนกับ บางครั้งก็ แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะคะแต่ว่าถ้าขอได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้ให้ขอกับคนขอกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายนะคะแล้วก็ทำบุญก็ให้ทำบุญหาคนญาติบรรพบุรุษเพศชายนะคะก็จะช่วยหนุนในเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะให้เงินพ่อหรือกับพ่อแม่หรือให้ให้พ่อให้พรอะไรเงี้ยนะคะในช่วงเนี้ยจะหนุนได้ดีนะคะหรือการ การทำบุญในเรื่องของเพศชายให้โชคให้ลาภหรือการเจริญรุ่งเรืองนะคะเกิดขึ้นได้ใครที่รองานอยู่เนี่ยก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศชายอะไรเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งขอความรักก็ขอบรรพบุรุษ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์เพศชายนะคะเราจะสมหวังเนาะค่ะสำหรับเดือนนี้ต้องอดทนเยอะๆเนาะถ้าใครที่มีปัญหาเข้ามานะคะแต่ถ้าใครที่ดีอยู่แล้วก็พยายามนะคะประคับประคองหรือเอ่ออย่าคิดเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะอย่าอย่าเครียดนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะ ทุกข์เพราะความเครียดเนี่ยคิดเยอะจนบางครั้ง นอนไม่หลับเลยทีเดียวถึงสว่างเลยก็มีนะคะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะมันมีเกณฑ์ไม่สบายเกิดขึ้นอาจจะเป็นไข้หวัดหรือเป็นไข้ได้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้พบแพทย์หาหมอนะคะในเรื่องของ อืม ข้อข้อควรระมัดระวังอีกนิดนึงก็คือถ้าใครที่รู้สึกว่าเลือดลมไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเลือดหมุนเวียนไม่ดีคนที่มีอายุน้อยอายุเยอะหน่อยเนี่ยก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขึ้นลงบันไดอาจจะมีการหกล้มหรือการเป็นลมได้ในช่วงนี้นะคะเรื่องสุขภาพเตือนไว้นิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเห็นอยู่ว่ามันจะเป็นอะไรที่อ่อนล้าอ่อนแรงในช่วงนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปราศีเมษนะคะช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ